จบด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็เขาก็ไปทำอาชีพนะครับก็ค้าทำนาแล้วก็ค้าขายข้าวอยู่นะครับก็เต๋าอาจจะตอบปัญหาบางประเด็นได้นะครับ เรื่องที่เก็บเรื่องการสีเรื่องการดูแลคุณภาพนะปัญหาที่ประสบอยู่เป็นยังไงบ้างนะครับเรียนเชิญนะครับ
ครับก็สวัสดีครับผมนายพงษ์พัฒน์สุขอับใจนะครับ ก็ ในวันนี้ก็จะมาพูดในในฐานะของ ก็ลูกชาวนาคนหนึ่งก็จะพูดในในแทนของลูกชาวนาที่เรามาเริ่มทำข้าวขายข้าวแล้วกันนะครับ ตอนเริ่มต้นเนี่ยก็คือผมทำงานเออผมจบปริญญาตรีที่ ที่พระนครเหนือคณะคอมไซแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่ ที่บอร์ดแบนนะครับ ก็สาเหตุที่ออกมานั่นก็คือนะครับก็คือเราเห็นพ่อแม่เราพ่อเราทำเป็นชาวนามาตลอดทำนามาอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็สามารถเรา แล้ว แล้วเราก็เห็นว่ามันน่าจะต่อยอดได้ทำธุรกิจได้ครับก็เลยออกมาทำดีกว่ามาช่วยเขาดีกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยมาเรียนต่อที่เกษตร ก็จุดเริ่มต้นพอเราเข้าไปเนี่ยเป้าหมายแรกคือผมจะเข้าไปเป็นชาวนาก่อนตั้งใจว่าเราจะไปเป็นชาวนาเราจะไปทำนาเนี่ยครับ แต่พอเรียนรู้เรื่องทำนามาได้สักพักหนึ่งแล้วก็คือการทำนาแบบเดิมๆเนี่ยมันมันน่าจะไปไม่รอดอ่ะเราก็เลยต้องคิดที่จะขายข้าวของเราเองนะครับ ก็เริ่มต้นจากทำข้าวมาเปลี่ยนมา หาดูว่าข้าวที่เราจะขายเองได้คือข้าวอะไรโดยปกติแล้วที่บ้านทำ มีพื้นที่ทำนาอยู่ที่นครปฐมนะครับอำเภอบางเลนแต่จริงๆเป็นคนที่จังหวัดนนท์แล้วคือไปซื้อที่ที่นู่นทำนะ ก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดไร่ทำแต่ว่าทำหอมปทุมทั้งหมดเลย เราก็ ดูว่าใครที่กินหอมปทุมมันก็ลองมาศึกษาเรื่องจะทำข้าวขายเองนะครับก็ไปเรื่องศึกษาเรื่องข้าวอินทรีย์ทำข้าวอินทรีย์ขายเองอย่างเงี้ย ก็ศึกษา แล้วก็ลองทำจนสุดท้ายตอนหลังก็รู้ตัวอีกทีก็ก็คือกลายเป็นคนขายเป็นลูกชาวนาที่ขายข้าวแล้วเพราะว่าไม่พอทำเรื่องขายข้าวก็จะไม่มีเวลาไปทำนาเท่าไหร่ก็คือจะแบ่งส่วนดูแลกันให้พ่อทำก็ถ้าเกิดจะมาพูดถึงเรื่องเรื่องการทำนะครับก็คือแต่ตัวผมนี่พอมาเปลี่ยนทำเนี่ยผมมาเปลี่ยนพื้นที่บางส่วนทำเป็นข้าวอินทรีย์ก็คือไม่ใช้สารเคมีแล้วก็มาเลือกข้าวทางเลือกอย่างเช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ก็คือจะทำอยู่ สองพัน คือข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวหอมปทุม ที่ทำเนี่ยก็คือทำเนี่ยเราก็จะแบ่งส่วนก่อนเริ่มต้นเนี่ยทำ ก็อยากเป็นเรื่องนึงที่อยากจะแนะนำลูกชาวนานะครับก็คือ มันไม่จำเป็นที่เราจะต้อง ขายทุกเมล็ดเอ้ยเราขายเองทุกเมล็ดหรอกเพราะว่าการตลาดเนี่ยมันเราต้องค่อยๆทำตลาดขึ้นไปอย่างเงี้ยที่บางคนบอกว่าถ้ามันปริมาณเยอะๆแล้วจะทำไงเงี้ยมันไม่จำเป็นหรอกครับเราก็ค่อยๆแบ่งส่วนมาเริ่มขายเองทีละบางส่วนก่อนอย่างเงี้ย หลังจากหลังจากนั้นพอเริ่มปลูกข้าวได้ผลผลิตล็อตแรกที่เราทำอินทรีย์มาได้แล้วเนี่ย ก็ส่วนหนึ่งก็ขายขายโรงสีไปส่วนหนึ่งเราก็เอามาทำเองพอทำเองเนี่ยก็จะ มันก็ตามขั้นตอนเนี่ยแหละครับพวกเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยแต่ทุกขั้นตอนก็จะเจอปัญหาเราก็จะเจอครับแล้วก็ถามถามไปเรื่อยๆเนี่ย จนจนสุดท้ายก็ต้องมาซื้อเครื่องสีเอง มาซื้อเครื่องแพ็คเองปัจจุบันก็เลยที่บ้านจะก็จะมีทั้งเครื่องสีเครื่องแพ็คตัวผมเองก็เป็นคนสีเองแพ็คเอง จ้างเขาทำบ้างอะไรเงี้ยครับมันก็จะมี เป็นเป็นขั้นตอนตามที่นี้ไปแต่ว่าก็จะเจอปัญหาทุกขั้นตอนก็แนะนำอยากจะแนะนำลูกชาวนาเหมือนกันว่าเราค่อยๆทำแล้วค่อยๆเจอปัญหาแล้วก็ถามถามถามเรียนรู้จากการถามเนี่ยนะครับถามเนี่ยง่ายที่สุดแล้วไม่ต้องอะไรมากมายคือถามถาม เจอปัญหาอะไรก็ถามไปเรื่อยๆนะครับปัจจุบันก็ทำข้าวขายเองอยู่ใช้ชื่อว่าฟาร์มสุขอาบใจนะครับ ก็ อยากจะพูดแนะนำ ในเรื่องการ การการแปรรูปการแปรรูปนะครับอย่างเช่น ถ้าจะถามว่าถ้าเป็นผมเป็นเป็นลูกชาวนาที่ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเอ้ยเราอยากจะเอาข้าวพ่อแม่มาขายเนี่ย ถ้าถ้าเป็นข้าวหอมมะลิเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยข้าวหอมมะลิเนี่ยอันนี้ขายได้อยู่แล้วสิ่งที่อยากจะให้ลงทุนอย่างแรกคือเราควรจะมีที่เก็บรักษาข้าวเปลือกก่อน เราควรจะไปปรับปรุงยุ้งฉางของเราก่อน เราควรจะปรับปรุงยุ้งฉางแล้วนะครับเพราะว่าข้าวที่อร่อยนะครับก็คือข้าวที่มันสีใหม่ๆแล้วก็ ย้อนไปนิดนึงก่อนเริ่มต้นเนี่ยจาก ข้าวเนี่ยก่อนที่จะเก็บข้าวยุ้งฉางได้เนี่ยเก็บรักษาได้เนี่ยเราต้องตากก่อนนะครับ การตากเนี่ยมันก็มี จ้างตากได้ที่ลานตากหรือว่าจะเราตากเองได้แต่ว่าสิ่งที่ อาจารย์พูดถึงคือเรื่องกรวดเรื่องทรายเนี่ย ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากถ้าเกิดว่าเราตากไม่ดีเนี่ย
จะมีกรวดทรายเข้ามาปน
ใช่ครับแล้วก็เมื่อเราเก็บรักษาในจำนวนปริมาณที่เราคิดว่าเราจะขายพอไหวเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เรื่องสีข้าวเดี๋ยวนี้มีโรงสีที่โรงสีขนาดเล็กเป็นกลุ่ม มีหลายทางถ้าเราไม่มีเงินทุนที่ซื้อเครื่องสีเองในเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเราก็หาโรงสีบริเวณบ้านที่เราสามารถไปจ้างเขาสีได้หรือว่าในขั้นต่อๆไปเราอาจจะรวมกลุ่มเป็นเรื่องรัฐวิสาหกิจหรือว่าเป็นอะไรที่เราสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ในการลงทุนเครื่องสีอันนี้เป็นทางออกเรื่องสีข้าวนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำจากประสบการณ์เรื่องการสีข้าวถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราจะไปซื้อเครื่องสีระดับ สี่หมื่น ห้าหมื่น เครื่องเล็กๆนะครับ ให้ให้ไปลองดูวิธีการทำไปที่เขาคนที่เขาใช้ก่อนว่าเขาเจอปัญหาอะไร ตัวผมนี่ตอนแรกก็จะซื้อเครื่องสีขนาดนั้นแต่พอซื้อพอไปดูเขาแล้วแบบพอไปดูจริงๆแล้วมันโหมัน มันมันไม่ได้เลยคุณภาพ ไม่มีเครื่องคัดไม่มีเครื่องอะไรแล้วคือมันจะทำให้เราทำงานลำบากมากกระเถิบขึ้นมาซื้อระดับสองแสนบาท ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้น แบบ มาการการการจะเลือกเครื่องเครื่องสีข้าวเนี่ย ถ้าเราเราพยายามสอหาโรงสีที่เขารับสีที่ได้คุณภาพก่อนดีกว่า
ครับคืออย่าเพิ่งเริ่มต้นคิดจากการซื้อ
ใช่ครับ
ครับให้เริ่ม
อย่าเพิ่งเริ่มต้นจากการซื้อใช่ เดี๋ยวนี้มีเยอะครับ มีกลุ่มที่เป็นเครื่องเครื่องลงสีที่เขารับสีระดับนี้มีเยอะ แล้วก็สามารถไปจ้างได้แล้ว เราควรจะลงทุนที่เก็บ แล้วเราก็เอาไปสีทีละประมาณขั้นต่ำที่เขาให้สีแล้วเราก็มาขายเพื่อที่ลูกค้าเราจะได้ข้าวที่ใหม่ๆ ขั้นต่อไปก็คือเรื่องอ่าในเรื่องสีข้าวเนี่ยครับ เรื่องการคัดคุณภาพเนี่ย ถ้าเราเลือกที่สีที่ดีเนี่ย เรื่องคุณภาพ
ภาระจะน้อยลงมาเลยในขั้นถัดไป
ใช่ภาระจะน้อยลงมาก แล้วก็หลังจากเรื่องการต่อไปเรื่องการบรรจุนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยที่เราคิดว่าจะขาย ว่าถ้าเราขายต่อต่อผู้บริโภคโดยตรงเนี้ยเราก็แพ็คใส่ถุงธรรมดา มัดปากก็ได้ถ้าไปให้กับมืออะไรอย่างนี้ หรือว่าแพ็คสูญญากาศอะไรทำแบรนด์อันนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะนี่ขึ้นไปหรือว่าอย่างตัวผมใช้ผมจะขายข้าวกล้องเป็นหลักข้าวกล้องเป็นหลักก็จะมันมีความจำเป็นนิดนึงที่จะต้องแพ็คสูญญากาศเพื่อในการเก็บรักษาที่ที่ดีขึ้นคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ
ขออนุญาตเติมตรงนี้นิดนึงครับในกรณีของภรรยาผมก็จะพยายามเชิญชวนว่าอย่าแพ็คสูญญากาศเลยมันมันจะมันจะสิ้นเปลืองต้นทุนแล้วก็สุดท้ายมันก็จะไปอยู่ในราคา
อ่า
ก็ก็จะบอกว่า best before นะภาษาอังกฤษก็ภาษาไทยก็ควรบริโภคก่อนเวลาเท่าไหร่อันนี้ขายกับคนรู้จักกันไง
ใช่ครับ
นะเลยมีโอกาสคุยกันได้ว่าเอาแบบนี้ไหมแต่ถ้าเราไปวางขายตามร้านก็อาจจะไม่ได้นะก็ต้องของของเต๋าก็เลยต้องทำสูญญากาศด้วย
ครับ ครับ ก็ตรงนี้ก็ ใช่ครับก็มีจริงๆของผมก็มีทั้งสองแบบถ้าเราขายกันเองที่สมมติว่าเขาเหมือนผูกปิ่นโตกับเราอยู่เงี้ยเราก็ไม่ต้องแพ็คเพราะเขาจะกินหมดทันที ครับก็แล้วก็เรื่องขนส่งเรื่องต่อมาก็เรื่องเรื่องขนส่งนะครับ โดยการขนส่งเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็มีทั้งไปรษณีย์มีทั้งขนส่งเอกชนอะไรหลายๆอย่างหรือว่า อะไรเนี่ยแต่ทุกอย่างก็มีต้นทุน
ครับ
เราก็ควรจะเลือก เลือก ก็ก็แล้วแต่สะดวกที่เราเลือกแต่ว่าอย่างจากประสบการณ์ของเพื่อนๆที่ขายข้าวเนี่ยค่าขนส่งตรงนี้ มันผู้บริโภคน่ะรับไม่ได้ตลอดไปหรอกมันค่อนข้างแพง
อืม
ถ้าส่งข้าวเปลือกนี้ข้าวข้าวสารนี่ก็อย่างต่ำๆก็มีกิโลละยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ไม่ถึงถ้าส่งไปทางไปรษณีย์เลยนะครับ
ใช่ เพราะฉะนั้น แนะนำลูกชาวนาที่เป็นผู้เริ่มต้นนะครับให้กวาดบริเวณรอบๆตัวเรา
ครับก็คือส่งด้วยมือ
ตามนาใช่ครับส่งด้วยมือ
ครับไม่ใช่ไม่ใช่ต้องไปส่ง
ใช่
ไปรษณีย์แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีทางออกอื่นๆเนาะเดี๋ยวเราฟัง
ใช่ครับใช่ครับหรือว่าเหมือนคน รอบๆตัวเราเนี่ยไปผูกปิ่นโตให้เขากินกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นคือการตลาดเริ่มต้นสำหรับลูกชาวนาที่จะเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ การกระจายสินค้าอย่าง จาก ก็นอกจากเรื่อง ของของผมเนี่ยประสบการณ์ผมก็คือตลาดของผมหลักๆก็คือผมจะฝากวางกับร้านสุขภาพเพราะว่าของผมทำข้าวออร์แกนิกใช่ไหมครับ ก็จะเราก็จะไปฝากวางตามร้านสุขภาพ รอบๆที่เราเนี่ยนะก็คือเป็นช่องทางที่ค่อนใช้โอเคเลยผมว่าเราก็ไปฝากวางแล้วถ้าเกิดว่าเนี่ยมี story หรือมีอะไรอย่างนี้ที่เป็นลูกชาวนาอย่างนี้นะครับน่าจะ น่าจะน่าจะไปได้ดี ครับ ก็ ใน เอ่อต่อมาเอ่อในเรื่อง ถ้าเรื่องการตลาด ก็ผมว่าไม่มีอะไรตายตัวนะครับแล้วแต่แต่ละคนเนี่ยที่จะสะดวกเก่งในช่องทางไหนหรือว่าเขาจะหาตลาดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรา เราสามารถ ดัด ดัดแปลงได้ทุกอย่างนะครับถ้าเกิดว่าในช่องทางการขาย แต่ มีมีแล้วก็มีปัญหาหนึ่งที่ที่ผมประสบอยู่ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ถ้าเกิดเรื่อง เอ่อเรื่องเรื่องของแนวคิดกับที่บ้านอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่าเราเริ่มต้นเนี่ยเราเรา
ที่บ้านนี่หมายถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับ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 ไม่ใช่ภรรยาครับ
ครับ
ครับ
ก็ก็เราเราต้องพยายามทำให้พ่อแม่เขาเชื่อได้ว่าเราเราสมมติว่าเราเราหาตลาดมาแล้วว่าข้าวพันธุ์นี้พันธุ์นี้อะไรเงี้ยครับ เราจะต้อง เพราะว่าขายข้าวต้องมีความรู้เรื่องการปลูกด้วยอ่ะบางทีที่ที่เจอนะครับก็คือเฮ้ยเราควรจะใช้พันธุ์ไหนดูแลยังไงให้มันได้ผลผลิตหรืออะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบที่ที่เจอปัญหาอยู่ว่าการปลูกข้าวมันบางทีคุณภาพข้าวที่ออกมาจากนาที่เราปลูกเองเนี่ยต้องถ้าเราให้คนให้พ่อให้ให้คนอื่นทำอย่างเงี้ยก็จะดูแลยากนิดนึงนี้ครับ
ครับ
อืม
อันนี้ก็คงเป็นภาพรวมที่อยากจะเล่าให้ฟังใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็อยากเล่าให้ฟังเรื่องแบบเป็นลูกชาวนากันแล้วก็คือจะเริ่มขายข้าวเนี่ยขอให้เริ่มทำทีละน้อยก็ได้ครับไม่จำเป็นต้อง
ครับ ครับ
เริ่มทำเร็วมากคืออาจจะแบ่งส่วนที่อาจจะขายลงสีไป แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็ขายเองแต่ทำข้าวให้มันได้คุณภาพทำต้นทุนให้ต่ำ
ครับ ครับ
เราจะอยู่ได้ครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับครับ ขอบคุณน้องเต๋านะครับ
เออ พอขออนุญาตนิดนึงนะคะ ก่อนน้องจะกลับ
ครับ
ก็อยากจะสอบถามเกี่ยวกับว่าอยู่นี่ค่ะ
ครับครับ
<laughs> อยากจะสอบถามเกี่ยวกับว่า เมื่อน้องอ่ะเก็บเกี่ยวข้าว ก็จะเป็นข้าวสดใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็จะต้องหาที่ตาก พอตากเนี่ย เห็นว่าจะต้องไปตากกันตามถนน สมมติว่าสักสองตันสามตันเนี่ย พอฝนตกเนี่ย ไม่น่าจะเก็บทัน พอเปียก เปียกก็จะมีปัญหาอีกขาดทุนเปียกก็ข้าวเปียกอะถูกไหมคะ ทีนี้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องจะแก้ไขปัญหาไอ้ตรงที่เป็นข้าวสด เราจะต้องเก็บให้ได้นานขึ้นเพื่อจะเก็บไว้แล้วก็เอามาสี
ครับ
ไอ้ช่วงเนี้ยเราจะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในสมัยนี้ก็คือเครื่องอบเนี่ยช่วยเนี่ย มันดีไหมคะ มันแพงไหมแล้วมันสะเหรอ
ดี แพงครับ
ครับครับ
แพงมาก
ดีดีแต่แพง
แต่แต่มันช่วยแก้ไขปัญหาได้ในระยะยาวมากเลยเนื่องจากว่าจะไม่ต้องรีบขายพอรีบขายก็จะโดนกดราคาซึ่งนำมาสู่ปัญหาที่เนี่ยที่ต้องมาขายเองเพราะว่าถูกกดราคาตั้งแต่ตอนเนี่ยต้องหาที่ตากโอ้โหเห็นภาพแล้ว
ครับ ครับ
น่าสงสารมากเลยเห็นว่าโดนรถชนตายไปมั่งก็มีชาวนา
ครับ
ก็เพราะว่าต้องนอนเฝ้า
ครับ
เฝ้าเพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่เฝ้ามันก็จะหาย
ครับ
ไม่หายมันก็คงอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันมันต้องเฝ้า
ครับ ของ
ตากเช้าเก็บเย็น
ครับ
อยากทราบว่าเครื่องอบเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาได้ไหมอ่ะ
ครับ ของเต๋าใช้วิธีไหนครับ
ราคาสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้
อ๋อผมผมใช้วิธีผมจ้างลานตากครับ ก็คือปัจจุบันเนี้ยที่คำว่ามีท่าข้าวอยู่เนี่ยท่าข้าวจะมีแค่ลานตากกับที่เก็บ เขาจะมีอุปกรณ์ในการตากมีพื้นมีเครื่องดันตากคือฝนตกอ่ะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขา
มีผ้ามีพลาสติกปิด
มีผ้าคลุมเขาสามเขาเขาเป็นอาชีพในด้านนี้อยู่แล้วนี่คือช่องว่างที่คือเขามาตากให้แห้งแล้วเขาก็ไปขาย อันนี้คือส่วนที่เขาคือลานตากถ้าแต่ไม่ใช่ทุกลานที่จะรับข้าวไปตากให้ครับแล้วก็เรื่องเครื่องอบเนี่ยมีประโยชน์มากครับเครื่องอบเนี่ยมีประโยชน์มากแล้วก็
เขารับ
แต่ราคาจะค่อนข้างสูงซึ่ง ไม่ไม่เราเราไม่สามารถ แบกรับเองได้แน่ครับก็คือเราก็จะจ้างลานตากลานตากลานตากนี่เป็นอะไรที่เป็นปัญหากับผมมากเลยเพราะว่าบางทีจะไปลานตากนี้เขาไม่ว่างเขาไม่รับให้อย่างเงี้ยเราก็ต้องมาค่อยๆตากบนถนนเอาซึ่งทำปริมาณมากนี่ก็คือจะแบบเพิ่มงานค่อนข้างมากเลยทีเดียวคือถ้า ถ้า มีคนลานตากถ้าเกิดว่าลานตากเขาช่วยเหลือได้เนี่ยไอ้เรื่องเก็บเนี่ยชาวนาเก็บได้ครับแต่เรื่องตากเนี่ยชาวนาถ้าตากปริมาณเยอะๆเนี่ยทำได้ยาก
ไม่มีที่
ไม่มีที่แล้วก็คุณภาพข้าวจะมีผลต่อการสีต่อการนี่ด้วยครับถ้าเกิดว่าตากไม่ดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ชาวนาอายุมากแล้วเก็บไว้อะค่ะ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าปัญหาตรงนี้ถ้าเกิดว่าเครื่องอบมันดีมากจริงๆเนี่ยอยากให้ภาครัฐช่วยนะ
ก็
สักสักรวมตัวกันแล้วก็ชาวนากู้เงินแล้วก็ซื้อให้รัฐออกให้ก่อนแล้วพอขายข้าวได้แล้วเอาไปคืนเนี้ยมันจะดีกว่าสินเชื่อชะลอข้าวเปลือกอะไรนี่ไหม
ก็ถ้ามีก็ก็ยินดีนะครับผมว่ามันก็ดีทำให้ชาวนามีทางเลือกมากขึ้น
ครับ
ทำไมไม่เสนออ่ะ
เสนอแต่ว่าครับครับก็เสนอแต่ว่าแล้วแต่ก็
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้รัฐบาลบอกว่า
ครับ
อยากให้เป็นความต้องการมาจากทางนี้เพราะว่ารัฐบาลไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรแล้วอะไรที่จะแก้ปัญหาให้คุณได้
ครับ ครับ ครับผม
อะไรประมาณแบบนี้ค่ะ
ครับก็เสนอแต่ว่าไม่รู้ว่ารัฐบาลจะ
ก็
ตอบมาเมื่อไหร่นะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรอันนี้ผมคิดว่าเราก็มีทางเลือกของเราอยู่ก็โรงสีหลายที่ก็เสนอตัวมาเรา
ครับ
ที่สุพรรณก็มีการบอกมานะฮะที่เชียงรายที่พะเยาเดี๋ยวหลังจากวันนี้ถ้าเราชัดเจนเดี๋ยวเราจะประกาศเชิญชวนนะฮะใครช่วยอะไรได้บ้างนะครับแต่สามที่นี้ที่ผมพูดถึงเชียงรายพะเยาแล้วก็สุพรรณเขาบอกว่าเขามีพร้อมตั้งแต่ตากนะครับจนถึงสีนะฮะแล้วก็เก็บรักษาให้ด้วยนะครับเพราะงั้นก็เดี๋ยวเราอาจจะเรียกเรียกขอขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือ
ครับผมผมเชื่อว่าไม่ได้มีแค่ที่นี่
ใช่ครับยัง
เพราะว่า จากที่ผมทำมาเนี่ยก็คือผมจะไปอบรมที่นู่นที่นี่นะครับ ก็จะมีในเครือข่ายคนที่ทำพวกนี้อยู่เยอะ แล้วก็หลาย ๆ ที่เขาก็ยินดีที่จะช่วยสนับสนุนกับคนรุ่นใหม่ หรือว่าอะไรที่เข้ามาอยู่ในเรื่องข้าวด้วยเนี่ย
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ